เบิ่งที่กระดาน
เย้ อันนี้เป็นประจุลบตัวเดียวครับ
อันนี้เป็นประจุลบตัวเดียว
เอ้ยสองตัวนี่หว่า
เฮ้ยสองตัวนี่นะ
เจ้าที่เห็นว่ามัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นว่ามันมีประจุอยู่สามประจุอันนี้เป็นประจุที่หนึ่งและประจุที่สองและสาม
ช้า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 
ไม่ทันอันนี้มีประจุอยู่สามประจุครับ
อันนี้มีประจุอยู่สามประจุ
อันนี้เป็นประจุลบ ไออันนี้เป็นประจุลบ
อันนี้เป็นประจุลบ
อันนี้เป็นประจุ
อันนี้เป็นประจุ
บวก
บวก
อันนี้เป็นประจุ
อันนี้เป็นประจุ
ลบ
ลบ
เออ
โอเค
แปลว่าแปลว่า ประจุหนึ่งไอ้ประจุหนึ่ง
ประจุหนึ่ง
มันจะถูกกระทำประจุสองกับประจุสามกระทำที่ประจุหนึ่ง ยาวไงวะ ยาวไหมลูกของพี่อะนะ เฮ้ยของพี่ไม่ได้ยาวเดี๋ยวลูกของพี่ใหญ่ด้วยเออแขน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 วันนี้มึงได้เรียนกันยังเนี่ย
พี่ได้สอนอย่างวันนี้
สอนอยู่ อ่าพูดตามพร้อมกัน
ห่วยบ่ได้สิได้
แต่พูดดิห้วยมาได้สีได้ดอก
<laughs>